วันไหนก็ตามที่คุณตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมา แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่ดี หวนคิดถึงเรื่องราวปัญหาที่มันย่ำแย่ที่ผ่านมาในชีวิต ให้คุณลองใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกดูค่ะ ตื่นนอนก่อนที่คุณจะคิดถึงเรื่องราวอะไรต่างๆ ให้คุณคิดถึงแต่เรื่องดีๆก่อนภายใน สิบเจ็ด วินาที และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตื่นนอนตอนนั้น คุณรู้สึกว่าฉันไม่สามารถที่จะคิดถึงเรื่องดีๆได้ ให้คุณทำความรู้สึกของตัวเองให้มันเป็นกลางมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือให้หยุดคิดถึงเรื่องปัญหาความทุกข์ยากลำบากของคุณไว้ชั่วขณะก่อน ก่อนที่คุณจะไปคิดถึงความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่มันเป็นสุข การที่ทำให้เรารู้สึกเป็นกลางก่อน มันจะทำให้เราหยุดนิ่ง ไม่คิดถึงเรื่องราวปัญหาเดิมๆอีก แล้วเมื่อคุณหยุดนิ่ง เป็นกลางมากขึ้น ให้คุณคิดถึง เริ่มคิดถึงเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข คิดถึงเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก fulfill ในความรู้สึกของคุณในตอนนั้น เพียง สิบเจ็ด วินาที มันจะทำให้คุณมีพลังความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อคิดถึงแต่เรื่องดีๆ คลื่นพลังงานดีๆ มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ และถ้าคุณคิดเพิ่มมากยิ่งขึ้น สามสิบสี่ วินาที เป็น ห้าสิบเอ็ด วินาที ถึง หกสิบแปด วินาที นั่นมันจะยิ่งเป็นแรงผลักโมเมนตัมที่เหวี่ยงคลื่นดีๆ พลังงานดีๆ คนดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวคุณ หรือแม้กระทั่งไอเดียดีๆ ความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ที่คุณต้องการอยากให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวันไหนก็ตาม หรือขณะใดที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่ดี ให้คุณลองใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีนี้ เป็นสิ่งที่ยึดติดยึดมั่นในจิตใจของคุณว่าเมื่อฉันเริ่มรู้สึกไม่ดี ให้ฉันคิดถึงเรื่องที่ดีเพียง สิบเจ็ด วินาทีแค่นั้นนะ ฉันก็จะรู้สึกดีขึ้นมาได้ทันที เพราะการที่คุณทำแบบนี้ มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายกับเรื่องราวปัญหาต่างๆ ที่มันรุมเร้าคุณมากยิ่งขึ้น เมื่อเรารู้สึกผ่อนคลาย เราจะรู้สึกดีกับตัวเองในทุกขณะจิต ในทุกเวลานั้นที่คุณมีชีวิตอยู่ หรือแม้กระทั่งคุณทำงาน ทำเรื่องอะไรต่างๆก็ตาม มันจะทำให้คุณสะดวกราบรื่นมากยิ่งขึ้น วันนี้ให้คุณลองนำกฎ สิบเจ็ด วินาทีไปใช้ในชีวิตของเรา ถ้าคุณทำได้ในทุกๆวัน คุณจะมีความสุขในทุกๆวันที่คุณตื่นนอนขึ้นมา แล้วมันจะมีความสุขอยู่ทุกขณะจิตที่คุณลงมือทำอะไรก็ตามในชีวิตของคุณเพื่อให้ถึงเป้าหมายและสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามโค้ชนุชสวัสดีค่ะ